เจ้ากัปตันอเมริกาสุดหล่อจากโชควาสนาฟาร์ม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมพ่อพันธุ์บราห์มันสุดหล่ออีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องสีไว้ใจได้ครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ชื่อเจ้า DB1/729 ครับ มิสเตอร์อเมริกา 729 นะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นำเข้านะครับพี่น้อง เป็นงัวพ่อพันธุ์สายแกรนด์แชมป์นะครับ พ่อของเขาคือ DB1/294 Invictus ครับ ซึ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้บอกเลยครับว่า เรื่องสี สีนี่ เม็ดสีนี่เม็ดสีจัดมากครับพี่น้อง แดง แล้วก็ได้ในเรื่องของเหลี่ยมตัวนะครับ เหลี่ยมตัวที่สมมุติท้ายนกครับ กล้ามเนื้อขาหลังนี่ชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็ยืนท่ายืนนี่สวยครับ ทรงงัวนี่สวยมากครับ สำหรับเจ้าอเมริกาตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นพ่อพันธุ์สายต่าง สามารถผสมได้ทุกสายพันธุ์ในเมืองไทยครับ สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ หวังว่าคงสิถูกใจพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลากันไปส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม